สวัสดีครับ ผมนายธนากรสันบัวเขียว วันนี้จะมาทำการให้ออกซิเจน Canular และก็ออกซิเจน Mask with bag นะครับ ให้กับผู้ป่วยนะครับ วัตถุประสงค์นะครับก็เพื่อให้ผู้ป่วยนะครับหายใจสะดวกขึ้นแล้วก็เพิ่มออกซิเจนในร่างกายครับ อ่าทำไมเราถึงต้องให้ออกซิเจนนะครับ ก็เพราะว่า ผู้ป่วยนะครับ มีเยื่อบุปากซีดครับ หายใจแล้วปีกจมูกบานนะครับ แล้วก็อัตราการหายใจนะครับอยู่ที่ สิบสาม ครั้งเพราะปกติจะอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบ ครั้งครับ แล้วก็เล็บนะครับก็จะมีรอยเขียวช้ำ capillary refill นะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้า วินาทีครับ อุปกรณ์ในการให้ออกซิเจน Canular นะครับ ก็จะมี sterile water นะครับ สำลีทำความสะอาดจมูกนะครับ แอลกอฮอล์ เครื่อง humidifier ครับ แล้วก็ flow meter แล้วก็ชาร์จรูปไตครับ nasal cannula ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของออกซิเจน mask with bag ครับ แล้วก็สายออกซิเจนครับ การให้ออกซิเจน Canular นะครับ เราก็จะมีนะครับ sterile water นะครับ
ฝั่งนี้มีอะไรแสดงให้พี่ดูก็หมด
จากนั้นนะครับเราก็จะเท sterile water นะครับ ลงใส่กระปุกนะครับ พอเราเท sterile water ในลงในกระปุก humidifier นะครับ เราก็นำสาย
ครึ่งจะตอนเที่ยง
ออกซิเจน Canular นะครับ ต่อกับ humidifier ครับ เสร็จแล้วก็นำไปต่อกับเครื่องออกซิเจนครับ หลังจากนั้นพับมือครับ แล้วก็มาทำความสะอาดรูจมูกของผู้ป่วยครับ ผู้ป่วยครับ เดี๋ยวผมจะใส่ออกซิเจนให้นะครับ ขอทำความสะอาดจมูกหน่อยนะครับ ครับ พอเราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดเครื่องออกซิเจนครับ การให้ออกซิเจน Canular นะครับ ต้องให้ สามถึงห้า ลิตรครับ เราก็จะเริ่มเปิดที่ สาม ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไล่ๆขึ้นไปถึง ห้า นะครับ ผู้ป่วยครับเดี๋ยวใส่ออกซิเจนให้นะครับ เราก็จะใส่ด้านที่โค้งตรงนี้นะครับ เข้าไปในรูจมูกแบบนี้นะครับ แล้วก็นำสายทั้งสองข้างนะครับ ฟิกกับหูไว้นะครับ ลักษณะนี้ แล้วก็พลิกสายไว้ครับ แล้วเราก็จะนำเทปนะครับ มาติดไว้เพื่อให้ผู้ป่วยนะครับ ดึงสายครับ ครับ นี่ก็เป็นการให้ออกซิเจน Canular ครับ ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการใส่ออกซิเจน Mask with bag นะครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยนะครับ ไม่สามารถหายใจได้เองนะครับ เนื่องจากเราใส่ออกซิเจน Canular นะครับ และผู้ป่วยนะครับ ยังมีการอัตราการหายใจที่ต่ำกว่า สิบหก ครั้งต่อนาทีนะครับ แล้วก็ยังมีปีกจมูกบานหายใจหอบเหนื่อยอยู่นะครับ อุปกรณ์ในการใส่ออกซิเจน Mask with bag นะครับ ก็จะมี Mask with bag ครับ สายออกซิเจนครับ ครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ เราต่อเครื่อง Humidifier นะครับ ใส่กับออกซิเจนแล้วนะครับ แล้วเราก็จะนำสายออกซิเจนนะครับ ต่อกับเครื่อง Humidifier ครับ และนำอีกด้านหนึ่งนะครับ ต่อกับ Mask with bag ครับ และ Mask with bag นะครับ จะใช้ออกซิเจน เก้าถึงสิบ ลิตรนะครับ ก่อนที่เราจะนำออกซิเจน Mask with bag นะครับ ครอบให้กับผู้ป่วยนะครับ ต้องถุงตรงนี้นะครับ จะต้องกรองก่อนครับ ผู้ป่วยครับ ขออนุญาตนะครับ แล้วก็ครอบในลักษณะนี้ครับ แล้วก็ใส่ มัดไว้ข้างหลังนะครับ แล้วก็จัดท่านอนให้ผู้ป่วยนะครับ อยู่ในท่าที่สุขสบายครับ นี่ครับเป็นการใส่ออกซิเจน Mask with bag ครับ ขอบคุณครับ